สองสามสี่บารมีบอนสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆท่านนะครับผมวันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆค่าจัดส่งเรามีค่าจัดส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทรศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับผม มาครับพี่ๆมาเริ่มกันที่ไม้ป้ายลิงน้อยน่ารักหนุมานประสานกายนะครับกระถางห้านิ้วเนาะต้นนี้ กระถางห้าใบใหม่แจ่มมากกำลังม้วนออกมานะครับพี่ๆสามร้อยบาทครับหนุมานประสานกายนะครับสามร้อยบาทต้นนี้ไม้ใหม่หน้าหวานเช่นกันครับเพชรจอมทองอยู่ในกระถางห้าเช่นกันครับพี่ ไม้ใหญ่กระถางห้าเพชรจอมทองสี่ร้อยบาทนะผมหน้าหวานๆกันเลยครับพี่นี่เพชรจอมทองหน้าหวานสวยๆครับ นี่ต้นใหญ่ๆกันเลยสี่ร้อยบาทนะครับเพชรจอมทองอ่า ด้านนี้เป็นเจ้าสาวป้ายเจ้าสาวป้ายนะพี่เจ้าสาวป้ายและแจ่มๆนี่ใบล่าสุดใบนี้เลยสามร้อยห้าสิบบาทนะผมเจ้าสาวนะพี่เจ้าสาว สามร้อยห้าสิบบาท อ่ามีลูกไม้เมล็ดใบกลมมาแบ่งครับพี่พี่ลูกไม้เมล็ดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดนะพี่ใบกลมใบกลมมีมาแบ่งอีกแล้ว อ่าทำได้ แต่ทำยากมากเลยไม้เมล็ดนะใบกลมใบกลมไม่พอต้องทำให้ด่างด้วยนะเป็นอย่างนี้เนาะด่างหาครึ่งเลยอ่าหลอดใหม่มาแล้วลูกไม้เพาะเมล็ดใบกลม ทำยากจัดห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่แบ่งตัวนี้เนาะห้าร้อยห้าสิบบาทลูกไม้เมล็ดใบกลมนะครับ ห้าร้อยห้าสิบด่างจึ้งๆเลยอ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นพรเจ้าสัว พรเจ้าสัวหน้าด่างสวยๆครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่พรเจ้าสัวเนาะสองร้อยห้าสิบบาท อ่าแล้วก็นี่ก็พรเจ้าสัวนะพี่ตอนนี้สองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับพี่พรเจ้าสัว หน้าด่างสวยๆนะพี่สองร้อยห้าสิบ ไม้ใหม่ด่างชมพูรัชโลธรนะพี่ต้นนี้สวยแจ่มว้าวเลย รัชโลธรสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ไม้ใหม่นี่ ด่างสวยน่าเก็บมากๆครับพี่ตัวนี้รัชโลธรนะครับสามร้อยห้าสิบบาทและใครสายด่างปลาคาร์ฟครับพี่ ไม้ใหม่เช่นกัน ด่างปลาคาร์ฟชื่อว่าม่านเมคานะผมเป็นใบกลมด่างปลาคาร์ฟแบบนี้เนาะอยู่ในกลุ่มพวกเจ้าปงเจ้าปอเทพจุติพวกนี้นะพี่อันนี้เนาะเป็นไม้ใหม่ใบกลม ด่างปลาคาร์ฟชื่อว่าม่านเมคานะพี่ไซส์ฟอร์มกระถางห้าแล้วล้นแบ่งสี่ร้อยบาทครับพี่ม่านเมคาม่านเมคา นี่หน้าสวยหวานมากเป็นออกแบบชมพูด่างๆอย่างเงี้ยนะพี่เนาะสี่ร้อยบาทม่านเมคานะครับผม แล้วก็ไม้ใหม่ของทางสวนนะพี่มงกุฎดอกส้มฝากไว้ด้วยครับไม้ไปสวยๆด่างส้มแบบนี้นะครับพี่ ด่างชมพูส้มอ่ะใบนี้มาส้มแล้วอันนี้ก็ ด่างชมพูเดี๋ยวโตมาจะเริ่มด่างออกส้มนะครับแล้วแต่ต้นไหนจะมาช้ามาเร็วนะพี่เนาะ เขาจะด่างชมพู ส้มในต้นเดียวกันนะพี่มงกุฎดอกส้มนี่ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้เดี๋ยวต้นนี้หน้าหน้าออกส้มนะพี่เนาะ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่มงกุฎดอกส้ม ด่างสวยๆไม้ของทางสวนฝากไว้ด้วยนะครับพี่ยังไม่มีจำนวนในตลาดนะครับยังไม่มีแบ่งที่ไหนมีที่ที่เดียว มงกุฎดอกส้มนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทอันนี้รัชโลธรนะครับ รัชโลธรอีกต้นหนึ่งไซส์สวยๆฟอร์มสวยๆหน้าสวยๆครับพี่รัชโลธรสามร้อยห้าสิบบาทครับผมด้านนี้เป็นหยกจักรพรรดิด่างเหลืองครับพี่ไม้ใบกลมด่างเหลืองชื่อว่าหยกจักรพรรดินะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทครับหยกจักรพรรดิ นี่โอ้ยรอดใหม่มาแล้วนี่ ด่างสวยเหลืองทองมาเลยครับพี่หยกจักรพรรดิสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเนาะ แจ่มๆเลยอ่ะ ด้านนี้เป็นเทพอักษราครับพี่เทพอักษรากับต้นอะไรไม่รู้น่าจะเป็นบอนเก่าหรือเป็นลูกไม้เมล็ดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ที่ ที่มันหล่นอยู่ในดินแล้วปลูกแล้วมันขึ้นมาด้วยกันเนาะอ่ะ ต้นนี้เป็นเทพอักษราต้นนี้อะไรไม่รู้ ต้นนี้ให้ ไปลุ้นแล้วก็มีลูกเต็มคอผมว่าน่าจะเป็นลูกไม้เมล็ดแล้วด่างด้วยอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทพี่กระถางนี้เนาะกระถางนี้สองร้อยห้าสิบบาท อ่าเป็นเทพอักษรากับน่าจะเป็นลูกไม้เมล็ดนี่เห็นไหมมีหน่อมีลูกมีเต้าด่างๆออกมาอีกแล้วพี่อีกต้นอีกประมาณสักสองต้นนะ นี่แล้วก็ต้นนี้ด้วยในกระถางนี้จะมีสักสี่ต้นรวมเทพอักษราด้วยครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับต้นนี้ อ่าด้านนี้เป็นลูกไม้ใบหอกครับพี่ลูกไม้ผ่านะใบหอกด่างแดงสี่ร้อยบาทครับผมเดี๋ยวตอนโตจะเริ่มออกด่างทองแล้วพี่อย่างต้นนี้นะเริ่มมาแล้วนะเห็นไหม เริ่มด่างทองมาแล้วครับพี่สวยๆ ด่างเล็กๆเขาจะด่างแดงมาก่อนนะพี่อ่ะผมให้ดูใบเบี้ยใบล่างนะเนี่ยเขาจะด่างแดงแบบนี้นะ ด่างแดงๆแบบนี้แล้วโตมาจะเริ่มเปิดทองสวย สวยจึ้งแน่นอนครับพี่ต้นนี้ ลูกไม้ ผ่าใบหอกด่างแดงทองสวยมากครับพี่ของทางสวน นี่สี่แบ่งสี่ร้อยบาทครับพี่ฟอร์มกระถางห้านิ้วเนาะกระถางห้านิ้วสี่ร้อยบาท อ่า ด้านนี้เป็นฤาษีโกนธัญญะครับพี่ฤาษีโกนธัญญะป้ายแจ่มๆเลยแดงแป๊ดขึ้นใบสวยๆเลย ฤาษีโกนธัญญะห้าร้อยห้าสิบบาทนะพี่ห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะฤาษีโกนธัญญะสวยๆเลยครับต้นนี้ อ่าหยกจักรพรรดิมีตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหยกจักรพรรดิ นี่ด่างเหลืองใบกลมสวยๆจ้า ตรงนี้เป็นสีเลิกงามไซส์กระถางห้าครับพี่ไซส์กระถางห้า ต้นเริ่มโตแล้วต้นโตแล้วสีเลิกงามนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทสีเลิกงามนี่แล้วก็ต้นนี้เนี่ยใบใหม่ ใบใหม่แจ่มจรัสออกมาเลยใบใหม่แจ่มออกมาเลย สีเลิกงามนะครับพี่สีเลิกงามนะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ไซส์โตแล้วก็ต้นนี้ป้ายสวยแจ่มมาก สีเลิกงาม เจ็ดร้อยห้าสิบไม้ป้ายเหลืองโตมาเดี๋ยวจะกัดเม็ดแดงนะพี่ กัดเม็ดแดงตอนโตเต็มวัยเต็มที่เนาะสวยมากจริงๆต้นนี้สีเลิกงามนะครับ นี่ไม้สวยสุดๆน่าเก็บมากต้นนี้ อ่ามาด้านนี้มี โวเคโนครับพี่ต้นนี้โวเคโนภูเขาไฟ สวยๆด่างเทพๆพร้อมเสิร์ฟครับพี่โวเคโนแปดร้อยบาทครับ แจ่มจัดหลอดใหม่ไม่ผิดหวังครับพี่นี่ฟอร์มกระถางห้าโวเคโนแปดร้อยบาทนะครับ ฟอร์มกระถางห้าใหญ่ๆล้นๆแล้วก็มีต้นนี้ต้นหนึ่ง โวเคโน ภูเขาไฟสวยๆเลยครับพี่ด่างสวยดุดันไม่เกรงใจใครฮันแน่แปดร้อยบาทครับพี่ แปดร้อยบาท Volcano ใหญ่ๆเลยครับพี่หน้าเทพๆสวยว้าวจึ้งๆเลย ด้านนี้เป็นคุ้มทรัพย์นะครับพี่คุ้มทรัพย์ด่างคุ้มทรัพย์ป้ายเนาะ คุ้มทรัพย์ด่างคุ้มทรัพย์ป้ายฟอร์มกระถางหกนิ้ว กระถางหก หน้าชมพูอมส้มสวยๆคุ้มทรัพย์สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทคุ้มทรัพย์ด่างคุ้มทรัพย์ป้าย คุ้มทรัพย์คุ้มนะพี่คุ้มนะ <laughs> คุ้มทรัพย์คุ้มทรัพย์ไม่ใช่คุ้นนะพี่คุ้มทรัพย์นะครับสามร้อยห้าสิบกระถางหกใหญ่ๆสวยๆกันเลย ด้านนี้เป็นไม้แยกหน่อชื่อว่าเพชรประกายดาวครับพี่เพชรประกายดาวเนาะ นี่จะด่างด่างเหลืองอมทองฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งแบบนี้นะพี่เป็นไม้หน่อกระถางหกนิ้วไม้หน่อนี่ใหญ่มากใหญ่มากผมมือแตะให้ดูสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไม้แยกหน่อเพชรประกายดาวเพชรประกายดาว สามร้อยห้าสิบไม้แยกหน่อมีหัวมีเขี้ยวครับแจ่มๆเลยต้นนี้ มีหน่อเดียวนะครับสวยๆเลยสามร้อยห้าสิบ อ่ะตรงนี้เป็นมณีล้อมเพชรครับพี่หน้าสวยหวานหน้าสวยหวานสี่ร้อยห้าสิบครับกระถางหกนิ้ว มณีล้อมเพชรหน้าหวานด่างเทพๆแล้วก็ต้นนี้ มณีล้อมเพชรหน้าหวานเช่นกันครับพี่สี่ร้อย ห้าสิบบาท อ่ามณีล้อมเพชรหน้าหวานครับหน้าหวาน นี่สวยๆเลย ด้านบนนี่มีเพชรจอมทองครับพี่ กระถางห้าหน้าหวานสวยเช่นกันเพชรจอมทองสี่ร้อยบาทนะพี่สี่ร้อยบาทเนาะ เพชรจอมทองแจ่มๆต้นนี้เป็นหนุมานประสานกายไม้หน่อนะครับไม้หน่อป้ายแจ่มป้ายลึกมากป้ายสวยเลย ไม้แยกหน่อหนุมานประสานกายสามร้อยบาทครับพี่ สุดจริงต้นนี้ป้ายสวยป้ายแจ่ม แล้วก็มีบอน กาบครับพี่เทพคีรี เทพคีรีไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวนะไซส์ใหญ่ป้ายสวยนี่เทพคีรีสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่เทพคีรี บอนกาบป้ายเทพแห่งขุนเขาเทพคีรีสามร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าล้นมากครับพี่ ป้ายสวยแจ่มๆเลยเทพคีรีแล้วก็มีไม้แยกหน่อสีคุณปื้ม ไม้แยกหน่อสีคุณปื้มสามร้อยบาทครับ ไม้แยกหน่อสีคุณปื้มหน้าสวย อ่าด่างเข้มด่างแจ่มเลยนะพี่ตัวนี้ไม้หน่อด้วยไม้หน่อ มีหัวมีเขี้ยว อ่าองค์หญิงทอฝันครับต้นนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะพี่ ไม้มีหัวมีเขี้ยวเนาะต้นนี้ แทงมาสองต้นในกระถางเดียวกันเลย สามร้อยบาทครับพี่องค์หญิงทอฝันองค์หญิงทอฝัน นี่กระถางห้ามีสองต้นนะครับสองต้นในหนึ่งกระถางเนาะนี่ นะสองต้นเลย คุ้มๆ ตัวนี้เป็นพญามุจลินครับกระถางห้าเริ่มกัดสีมาแล้วครับพี่พญามุจลินสามร้อยบาท เริ่มกัดสีมาแล้วครับพี่เริ่มกัดสีมาแล้วเลยเริ่มกัดชมพูมาแล้วโตมาสวยมากพญามุจลินสามร้อยบาทนะครับผม ด้านนี้เป็นไม้ฟอร์มกอตับหนุมานครับพี่เออตับรามเกียรติ์ชื่อว่าหนุมานเชิญธงเนาะสองร้อยห้าสิบบาทมีประมาณสักเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณสักเจ็ดต้น เจ็ดต้นในหนึ่งกระถางนะพี่หนุมานเชิญธงกัดสีมาแล้วนี่สุดๆแบบนี้เลยต้นแม่แล้วก็มีหน่อให้จีมเลยพี่ไม้หัวไม้หัวไม่หน่อสองร้อยห้าสิบบาทกระถางห้าหนุมานเชิญธงนะครับผม ด้านนี้เป็นไม้ใหญ่มีหน่อมาเรียบร้อยแล้วมหาเศรษฐีครับพี่มหาเศรษฐีผมให้ดูอย่างต้นนี้ให้ไปเลยนะอันนี้ให้ดูแล้วก็ให้ไปเลยพี่ กระถางหกนี่พี่ดูต้นแม่นะ แล้วก็หน่ออันนี้หน่อเขานี่หน่อเขาอยู่ข้างล่างครับพี่มีหน่อแล้ว แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้ก็มีหน่อแล้วพี่ใบเห็นไหมใบเบี้ยข้างล่างนี่คือหน่อเขานะ มหาเศรษฐีครับพี่ไซส์กระถางหกใหญ่ๆ แม่พันธุ์ไม้หัวพร้อมหน่อสามร้อยบาทครับ จัดไป ยกไปเลยครับพี่สามร้อยบาทนี่หน้าสวยๆเทพไซส์ใหญ่ๆยกไปเลยสามร้อยบาทแล้วก็มีองค์หญิงทอฝันไซส์แม่พันธุ์ครับพี่ไม้หัวเช่นกัน เอาไปเลี้ยงหน่อยรอหน่อหรือผ่าเลยก็ได้แล้วแต่อ่ะจะไปอัพกระถางเลี้ยงสวยงามเป็นฟอร์มกอก็ได้ครับพี่องค์หญิงทอฝันใหญ่ๆสามร้อยบาทครับ ไซส์แม่พันธุ์เช่นกัน สำหรับใครที่ชอบไม้ใหญ่ไม่ชอบแบบเอ้ยเลี้ยงต้นเล็กแล้วกว่าจะโตกว่าจะโน่นนี่นั่นไม่รอดนะพี่เอาไซส์นี้ไปเลยพี่ เอฟไปวางปึ้งสวยเลยครับพี่สวยเลยใหญ่เลย องค์หญิงทอฝันสามร้อยบาทแล้วก็มีมงคลสยามครับ นี่ป้ายเก่งป้ายสวยหลอดใหม่จึ้งมากไม่ผิดหวังครับพี่ มงคลสยามสามร้อยห้าสิบกระถางหกนิ้วครับ ต้นนี้แจ่มจริงต้นในก็แจ่มอ่ะ นี่ต้นในครับพี่ดูหลอดใหม่ออกหลอดใหม่เขียวแดงออกมาเลยน่าจะฮาฟครึ่งนะครับ มงคลสยามไซส์ใหญ่ๆเช่นกันครับพี่กระถางหกล้นมากพี่ดูใหญ่จริงๆ สามร้อยห้าสิบครับพี่สามร้อยห้าสิบ ด้านในเป็นไม้ใหม่ชื่อว่าเพชรตาแมวครับพี่ใบกลมด่าง จำนวนน้อยมากตอนนี้ เพชรตาแมวเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเพชรตาแมว นี่ด่างสวยๆเลย ถัดมาทางนี้เป็น บอนกาบชมพูหลวงพ่อเพชรครับสองร้อยบาทบอนกาบชมด่างกัดชมพูหลวงพ่อเพชรเนาะสองร้อยบาทแล้วก็ตัวนี้บอนกาบเช่นกันพี่ไม้เก่าเลย สังวานนพรัตน์เดี๋ยวโตมาอันนี้เริ่มกัดชมพูนะพี่เดี๋ยวยิ่งโตยิ่งกัดชมพูกว่านี้นะเลี้ยงสุดเลี้ยงแบบว่าโตเต็มวัยครับพี่ชมพูเข้มสวยมาก สังวานนพรัตน์สองร้อยบาทเช่นกันครับพี่ แล้วก็มีตรงนี้เทพอักษรา ไม้หน่อต้นใหญ่สองร้อยห้าสิบบาทมีเขี้ยว อาจติดเขี้ยวนี่ต้นใหญ่มากครับพี่เทพอักษราไม้แยกหน่อ ด้านนี้เป็น อ่าใบกลม ป้ายชมพูอาจารย์คงครับพี่ไม้หน่อสองร้อยห้าสิบอาจารย์คง แล้วก็ เทพเทวฤทธิ์ด้านหลัง ป้ายแดงแจ่มๆฟอร์มใหญ่มากผมบอกเลยว่าผมโคตรใหญ่ โคตรใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เลยเทพเทวฤทธิ์ครับพี่สามร้อยบาทกระถางห้าและกระถางหก ไซส์ใหญ่ๆโตๆเลยป้ายแจ่มป้ายสวยมาก เดี๋ยวหน่อก็มาแล้วพี่เหมือนเอ่อมหาเศรษฐีเนาะเลี้ยงปลูกมาไล่ๆกันพร้อมๆกันสามร้อยบาทเทพเทวฤทธิ์ครับ นี่ใหญ่สวยแจ่มมากใหญ่สวยแจ่มมาก นางรากสดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับไม้แยกหน่อนางรากสด นางรากสด ป้ายเขียวแดงตัดกันแจ่มๆครับพี่นางรากสดหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ด้านนี้เป็นเพชรบ้านปทุมไม้แยกหน่อป้ายแจ่มป้ายสวยป้ายชัดมาก หน้าชมพูสวยๆเลยพี่กระถางห้าไม้แยกหน่อเพชรบ้านปทุมสามร้อยบาทครับพี่ฟอร์มฟูฟูล้นๆกระถางห้าเลยไซส์ใหญ่นี่เพชรบ้านปทุม แล้วก็มีไม้แยกหน่อ ไม้ใหม่ เพชรเศรษฐีสยามครับพี่ต้นนี้ใบใหญ่มาก นี่สามร้อยห้าสิบบาทด่างเหลืองแจ่มๆเลยสวยๆครับ นี่เพชรเศรษฐีสยามนะครับไม้ใหม่ไม้แยกหน่อสามร้อยห้าสิบต้นนี้จึ้งมาก ราศีมีนกระถางห้าครับพี่ใบใหม่ เปิดด่างมาแล้วจ้ะเปิดด่างมาแล้วสวยๆใบล่างก็ด่างนะ ด่างแข้งบ้างด่างช่วงบนใบนะพี่ เออเนี่ยอ่า ราศีมีนต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทอยู่ในกระถางห้านะครับอยู่ในกระถางห้าอยู่ในกระถางห้า แล้วก็มีเก้าทับต้นนี้เป็นไม้หน่อนะพี่ไม้หน่อ ป่าติดหัวติดเขี้ยวนะครับไม้หน่อมีเขี้ยว เอาไปเลี้ยงได้หน่อไวได้ลูกไวต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อ เก้าทับสามร้อยบาทครับพี่หน้าสวยเข้มดุดันเลยเก้าทับ อ่าตัวนี้อุสามณี ไซส์กระถางห้าใหญ่ๆเช่นกันครับพี่อุสามณี อุสามณีสองร้อยห้าสิบบาทครับผมสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมกระถางห้า นี่เริ่มกัดสีมาแล้วกันออกเม็ดมาแล้วพี่เริ่มกัดสีเนาะสองร้อยห้าสิบบาท อุสามณีรู้สึกจะเหลือแค่กระถางเดียวนะพี่หมดแล้วเนาะอุสามณี ด้านนี้เป็นหลวงพ่อพูนตับพระเกจิ กัดสีชมพูสุดเลยหวานๆครับพี่ หลวงพ่อพูนกระถางห้าสองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบบาท กัดชมพูหวานแจ่มๆเลยหลวงพ่อพูน สองร้อยห้าสิบบาทสวยๆครับพี่ ต้นนี้พรพระร่วงไม้ดำไซส์ใหญ่ พรพระร่วงไซส์แม่พันธุ์เลยพี่ใหญ่มากสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ สองร้อยห้าสิบบาทเหลือต้นเดียวแล้วกระถาง ห้าน่าจะเป็น ห้าจุดห้า ครับพี่ใหญ่กว่าต้นนี้นะใหญ่กว่ากระถางนี้ ห้าจุดห้า นิ้วพรพระร่วงครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทอ่า ด้านนู้นเป็นเจ้าปอแก้วครับพี่ด่างปลาคราฟเจ้าปอแก้ว นี่หน้ามีหน้านี้แล้วก็หน้านี้แล้วก็หน้านู้นแล้วก็หน้านั้นนะพี่ <laughs> อันอ่ะสามร้อยบาทครับพี่เจ้าปอแก้วเนาะ เจ้าปอแก้วสวยจึ้งแจ่มจริงแล้วก็ หนุมานประสานกายแยกหน่อสามร้อยครับพี่อยู่กับเจ้าปอแก้ว นี่ไม้ด่างปลาครับ สามร้อยบาทเช่นกันเจ้าปอแก้วสวยๆครับผม อ่ะ ตอนนี้เทวาสุวรรณ ไซส์ใหญ่ครับพี่ไซส์ใหญ่ตั้งแม่เลยเทวาสุวรรณเทวาสุวรรณสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไซส์กระถางห้าใบมิดฝ่ามือแล้วใหญ่ๆ ด่างสวย สามร้อยห้าสิบเทวาสุวรรณนะครับผม อ่ะประมาณนี้ครับพี่ ก็สนใจโทรเลยนะครับศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ